สวัสดีครับทุกคนวันนี้ถ้าเราสัตว์ทั้งหลายแหละจะมาวิ่งแข่งกันนะครับคู่แรกนะครับเป็นเจ้าม้านะครับนี่สายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ก็เป็นเจ้าม้าแล้วก็เจ้าม้าลายนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วครับตัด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 เหมือนกันมาแล้วครับ let's go มาแล้วครับโหมีเพลงด้วยนะครับร้องเพลงปลุกใจนะครับตึ๊ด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  นี่มาแล้วนะครับมาอ้าวไปขวางทางอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยเจ้าควายโอ้โห โดนแกล้งนะครับก็เลยแพ้ไปเลยนะครับเจ้าม้าลายโดนควายแกล้งนะครับโอ้โห มาครับคู่ถัดไปนะครับ เป็นเจ้าวัว มา let's go เจ้าวัวกับเจ้าควายสีน้ำเงิน มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหเจ้าควายนี่มันแรงจริงๆเลยเมื่อกี้ไปแกล้งเขาไว้นะครับไม่ให้เขาเข้าเส้นชัย โอ้โห นี่นะครับเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับเจ้าควาย นี่ก็เจ้าวัวก็แพ้ไปอ้าวอันนี้สีแดงครับแดงเจอกับแดงครับหมาแดงกับควายแดงมา1 2 3 let's go มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยเจ้าหมาแดงนี่รู้สึกว่าจะแรงนะครับแรงมากเลยนะครับหมาแดงนี่ ทีนี้เจ้าหมาแดงนะครับ มาแข่งกับเจ้าม้าซะหน่อยนะครับเมื่อกี้เจ้าม้าตัวนี้นะครับ นะครับมันแรงอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครชนะนะครับจะได้เข้าชิงกับเจ้าควายนะครับมานะครับเจ้าควายนี่มันแรงมากมา1 2 3 let's go นะครับใครชนะนะครับจะได้เข้าชิงกับเจ้าควายนะครับอ้าวมาแล้วครับเจ้าหมาตัวนิดเดียว เจ้าหมาชนะนะครับนี่ไปชิงกับควายสีน้ำเงิน อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับใครจะได้เหรียญทองเอ่ยมาดูกัน1 2 3 let's go มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหเจ้าหมานี่มันแรงนะครับเจ้าควายที่ไปแกล้งเขาไว้นะครับไล่ไม่ทันเลยนะครับโอ้โหสำหรับวันนี้เจ้าหมาแดงครับก็ได้แชมป์ไปนะครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย